มั่นใจว่า นับยกสามครับ ดักศอกซ้าย ซันเดย์ไม่ท้อครับฟันศอก ตี ซันเดย์บุกแหลกตอนนี้ โอ้นี่มวยคู่สุดท้าย นี่เป็นคู่เอกนะครับสมราคาครับ สมราคา ซันเดย์เดิน ต่อย นี่ครับแต่ชาดิตก็คุมชาดิตไปเคลียร์ล่าง ชาดิตก็แทงยับซ้ายไว้ฟันศอกซ้าย ชาดิตคอยล็อกไว้ล็อกไว้เอาแล้วครับ กองเชียร์ของ ฝ่ายแดงก็บอกว่าค่อยยังชั่วครับ แต่ซันเดย์ขึ้นอีกเถอะ ยังไม่มีคำว่ายอมแพ้ครับ มีกองเชิดครับในช่วงปลายยกสุดท้าย เขี่ยล่างครับแข้งขวาครับหมัดขวา โอ้โหนี่ครับ เสียงเชียร์ยังกระหึ่มอยู่ครับ โอ้โหตอนนี้ บรรยากาศในเวทีเนี่ยมัน คุกรุ่นเหลือเกินครับ เอาละครับต้องเอาอีกครับ ตี แทง คู่นี้นี่ ยังไงก็ต้องน่าจะมีภาคล้างตาแล้วครับมีไฟล้างตาไหมไฟล้างตาไหมไฟล้างตาบัดขวา ซันเดย์ต่อย โอ้เป็นเรื่องเลยนะครับตอนนี้ เอาละครับไล่ต่อยแทงออกซ้าย เอาแล้วครับปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดแล้วครับ สถานการณ์ในเวทีตอนนี้กระโดดเข่าลอย เตะขวาครับคืนขวาครับ กระโดดเข่าลอยเต็มที่ซันเดย์คล้องมา ต่อยท้องต่อยหน้า แหมปีกอบเชิดครับ ว่าไงครับเอาอีกหน่อยซันเดย์ แหมแฟนมวยไม่ให้เข้าซะแล้วครับ ไม่เข้าครับในช่วงปลายยก แหมบรรยากาศในเวทีนั้นค่อนข้างจะเครียดทีเดียวครับ ตอนนี้ทีมงานทั้งสองฝ่ายบอกไม่ต้องเข้าครับครบ เรียบร้อยนะครับ แหมซันเดย์เต้นครับ ยังไม่ชนะนะหนู โอ้โห โอ้โหนี่คือภาพประวัติศาสตร์นะครับ อัดฉีด เก้าแสนบาทครับ โอ้โห สุดๆครับสุดๆครับ อัดฉีดเก้าแสนบาทครับสร้างประวัติศาสตร์สำเร็จแล้วครับ สุดๆครับ ซันเดย์บูมเด็กเซียน โอ้โห นี่ครับ โดนนับยกสามนะครับมาพลิกชนะ โอ้โหนี่ครับอาเชิญคุณป๋องครับ
ขอบคุณครับโอ้ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับตรงนี้นิดนึงครับซันเดย์ครับน้องครับ ความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างตั้งแต่โดนนับจนถึงขนาดที่รู้ว่ามีเงินอัดฉีดเท่าไหร่เนี่ย
เก้าแสนครับ
เก้าแสนนี่เป็นอัดฉีดที่ได้เยอะที่สุดในชีวิตไหมครับ
ในชีวิตนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเนี่ยครับไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะจริงๆนะครับอยากจะฝากถึงคนอัดฉีดแล้วก็แฟนมวยที่ติดตามเชียร์อยู่ยังไงบ้าง
ครับก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมนะครับผมจะ เดินหน้าสู้ต่อไปครับ
อายินดีด้วยครับน้องลงไปพักผ่อนเลยครับโอ้โหซันเดย์ครับซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับวันนี้เขาทำได้นะครับ นี่เป็นการอัดฉีดที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับที่นักมวยทำได้ และก็ทำได้ที่สนามมวยสอสละชีพแห่งนี้ครับ โอ้แล้วก็มีท่านนายกด้งนะครับจำเริญสละชีพนั่งดูอยู่ด้วยนะครับถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์แน่นอนครับสำหรับชัยชนะของซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับได้อัดฉีดสูงที่สุดตั้งแต่มีการแข่งขันมวยมานะครับเพราะว่าสูงที่สุดที่ทำไว้ก็คือ เจ็ดแสน บาทนะครับจาก ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับและครั้งนี้ครับซันเดย์ทำได้ทำได้ที่นี่ครับ สนามมวยสอสละชีพจังหวัด